เออเห็นขึ้นรถมาเช็ดเลย พอดีขึ้นมาจ้าเอกับชิมิมครับ อู้รถหล่อรถหล่อใครนี่เซเซมบ่
เซฟ
คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงครับอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่าห้าสิบปีและสตรีมีครรภ์ควรขี่จักรยานในการรับชมครับ <laughs> โอ้รถหล่อเสียเสียมีของใครจ่อ
ไอ้วิ่งไง
คมสุ
ตนกอืม
คมสุไข่ตะนก
ตนก
แล้วไอ้วันนั้นไอ้ลูกผสม ลูกผสมนั่นของใคร ไอ้ไอ้แคทมาสุนั่นนะ
โอตนวม
เอาแล้วคันนี้ของใคร
ตนวม
อ๋อแกมีสองคันบ่ อ๋อแกเอาไอ้คันนั้นไปเก็บ
เอาคนนั้นไปเคลิงนา
โอ้เอาคันนี้มาตัก คันนี้บ่ที่ซื้อมาใหม่
ใช่
โอ้
ต่อนอก
แจ่มเลยอะ ซื้อมาเป็นแคทสามหนึ่งแปดบอกเมื่อกี้สามหนึ่งแปด C C R หรือเปล่า ตัวสั้นฮะ
ช้า ช้าแต่ ตัก
เต็มสู้แข็งบ่
อืม
เอามันช้าอยู่บ่
ช้า
ต้องมาประเทศไหนนี่
ตรง หน้าข้างเทศบาล
เหมาคนเดียวเลย
เออทุกคันแหละ
อ๋อ
เก็บงานแล้วพรุ่งนี้จะวิ่งงานเหมา
พรุ่งนี้วิ่งงานเหมา เอานี่นี่สังกัดอยู่นี่เลยบ่
ไอ้นี่แหละ
สังกัดอยู่กับดาบตุงเลย
ดับตุงเลย
อ๋อ
ไม่ได้ไปนู่นแล้ว
ไม่ได้ไปแล้วอ๋อ สังกัดอยู่นี่เลยนะต้อมนะ ต้อมจะสังกัดอยู่นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะได้มากวนมันบ่อยๆ โอเคเอสนี่ก็ เก่าแล้วยัง เจ้าของเขาขับเองป่ะนี่
ของขับเอง
ยังสภาพดีเลยเนาะ
โคแนน
อันนี้ไอแซกวะนี่
แซก
แซก
แซก แซกผมเซอร์ ผู้ขับรถไม่มีดอก
ไอแซก ทำไมอ่ะ
ยางไม่มีดอกเนาะ
โอ้ เสียมิม ปล่อยให้ลูกชายขับรถไม่มียางโอ้ไม่มีดอกฮีรถไม่มียาง
เอาตังค์ไปออกพีไอออก พี ซี เอ็กซ์ หมดแล้วไม่มีตังค์เปลี่ยนยาง
<laughs> ออก พี ซี เอ็กซ์ ให้ลูกชายครับเสียมิม ได้กี่เที่ยวแล้วต้อม
เก้า
อันนี้เขาให้เที่ยวเท่าไหร่นี่วิ่งไปนี่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบาทพูดได้ราคาดีเด็ ก็ดำเหลือเยอะเด็
แต่มันวันหนึ่งมันไม่ได้ค่อยได้เที่ยวไงมันได้เที่ยวสิบกว่าเที่ยว
สิบกว่าเที่ยว
สิบสามสิบสี่เที่ยว
อืมแต่ไม่ได้ราคาอยู่เนาะ
มันได้ราคามันได้ราคาแล้วมันมันทางมันพูดถึงว่าไกลไหมมันก็ไม่ไกลหรอกแต่มันทางมันอ้อมไปอ้อมมาวิ่งยากมันวิ่งเร็วไม่ได้ไง
อืมอู้แล้วแล้วดูว่าวิ่งสามทีมอ่ะเส้นเดียวอ่ะ
อ่ามัน ตรงตามโค้งมันอันตราย
อู้ทำไมเขาเอารถมาลงเยอะแต่จอ
บ่อเนี่ยเขาติดต่อแต่พี่มิมตั้งนานแล้วแล้วพี่มิมติดงานไงก็เลยยกให้ตะนก
อืม
ตะนกมีงานตอนนี้แกก็เลยมาขุดเอาไปลงตะนกมาก็เลยมาขอวิ่งด้วย ก็เลยคือเจ้าของเขาอยากให้มันเสร็จไง
อ๋อเจ้าของเขาก็อยากเสร็จไวอยากให้มันเป็นรูปสระ
เพราะว่านัดกันไว้สามมัดไอ้สัญญากันไว้สามเดือน
โอ้ ลงเหมือนงานหลวงเลยเนาะ
เหมือนงานน้อง
<laughs> แม่งมีสัญญงสัญญาด้วย แต่คือเจ้าของก็อยากให้สระมันเสร็จไวๆเนาะ
ใช่ ก็
โอ้
ดินฟรีเนาะ
ดินฟรีครับแต่แถวนี้หาดินยากด้วยเนาะ
หาทุกอย่าง
โอ้หาดินยากครับก็เลยเอารถมาลงเอาใครขุดไวก็ได้ดินเยอะ
ใครมีงานก็มาเอาเลย
เออใครมีงาน ก็ งานเยอะก็ขุดไวก็ได้ดินเยอะครับเพราะว่าแถวนี้น่าจะหาดินยากพอสมควรนะเขตอำเภอบ้านกวดเนี่ย
อยาก
อู้บางที่ได้ซื้อด้วยนะต้อมเนาะ
ซื้อ
บางที่ได้ซื้อครับ
เมื่อกี้ติดหลุมนี่แหละ ดับเออใส่เกียร์สามมาหยดหยดมัวแต่ฟังเพลงเหรอไม่ได้ฟังรอบเครื่อง
ดับแล้วทำไมขึ้นได้จ้ะ
ดับกลางหลุมแล้วดิ้นแล้ว
โอ้ ไอ้ต้มไอ้ต้มเสียงมากเลยนะแต่มันมาล็อกล้อแบบแล้วดับเนี่ย
ล็อกเลยอ่ะลงมาล็อกเลยโยกเอาโยกให้มันมีช่องนิดหนึ่งโยกโยก
<laughs> เนี่ยมันล็อกล้อเลยบุ๊บอยู่เลยนะนี่
ติดตรงนี้แหละ
โอ้ ต้อมพูดติดที่ไม่ ผู้ที่ติดโดยไม่เลือกที่ <laughs> ตรงตรงไหนก็ติด
ติดกลางถนน
<laughs> ติดกลางถนนก็ติดครับผมตรงไหนผมก็ติดออกไปทางไหนจ๊ะโอ้ถ้าต้องไกลจุดไหน
กินขนมหนอฟังเพลงกินขนมใจเย็น
โอ้ชิวเกิน
ไม่ลืมไม่ได้ใส่ตัวเองใส่เกียร์สามมาแล้วดับกลางอากาศเลยตุ้ม
เรียบเรียบร้อย โอ้ดีแต่มันขึ้นได้ตัว
โยกสามสี่รอบเนาะกว่าจะขึ้นโยกให้มีช่องว่างพอได้พอได้
ได้
ดิ้นขึ้น
ได้ยินข่าวว่าเสียเงินหมื่นบอกเมื่อกี้ <laughs> ทำไมพังเร็วแท้
มันเป็นแผงแอร์หน้าหม้อน้ำไง
อ๋อแผงแอร์มันอยู่หน้าหม้อน้ำเอามันไม่ได้มาใส่ตรงนี้บ่
ใช่ เออ
โอ้โอ้มันแผงแอร์หน้าหม้อน้ำมันระบายความร้อนไม่ค่อยดีหรอก
เออระบายความร้อนไม่ค่อยดีเสร็จปุ๊บ
เพราะว่ารถนี่มันอยู่ญี่ปุ่นมันเป็นเมืองหนาวไงมันได้อยู่มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ เสร็จปุ๊บทีนี้พอมันมันเลยกินคอมซีนซีนหน้าคอมมันแตก มันไม่มีเปลี่ยน ก็เลยต้องซื้อคอมใหม่ เสร็จปุ๊บก็เลย
แล้วเข้าใหม่แผงใหม่ไหม
ใส่คิดไปคิดมาว่าถ้าถ้าใส่ แค่คอมเดี๋ยวก็พังอีก
อืม
ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนยกชุด
อ๋อรถต้มหมอผีนี่แผงแอร์อยู่หน้าหม้อน้ำ
รถน้ำฝนกันเหมือนกันรถน้ำฝนน้ำซิ่งกันเหมือนกันแผง
อ๋อ
แผงหน้ามาน้ำเลย
อันนี้ย้ายมาตรงนี้แล้ว
ย้ายแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
ต้องทำขายึดแผงอะไรใหม่เลยบอก
แผงใหม่หมด
โอ้หมด หมดเงินหมื่นครับ
แผงมันซื้อแผงมันสี่พันสี่พันสอง
อืม
คอมสามพันหก
คอมอีก อ่า
คอมสั่งเกานอกมา
อ๋อมันก็เย็นอยู่ด้วยล่ะเย็นฉ่ำเลยครับเนี่ย โอ้แจ่มเลย
คอมเก่านอกแล้วก็เดินระบบเดินอะไรมัน ค่าอัดซองอัดสายมามันเบ็ดเสร็จแล้วมัน
หมด
หมื่นสามพันสองร้อยกว่าบาท
โอ้
เขาลดให้สองร้อยบาท
หมดไปหมื่นสามเนาะเนาะครับเบาเบา ไล่เบายันกระเป๋าตังค์เลยพี่น้องเอ้ย
วิ่งงานกับแต่ซุนมา
หมดเลย
ขาดทุนจ่อย
<laughs>
ไปคิดตังค์กับตะซุนมาติดลบหกร้อย
ติดลบอีก ติดลบป่าสุนอยู่ครับนี่ แม่ต้องไปวิ่งใช้นี่ไหมนี่
ใช่แล้ว
อ๋อใช้นี่แล้วบ่ <laughs> นึกว่าต้องไปวิ่งใช้นี่
ก็เบิกแกมาที่ผมเบิกทำนู่นทำนี่นะหมดสี่พัน
อืม
สี่พันห้าเออ
อืม
แล้วก็ค่าของค่าบุหรี่ค่าอะไร
อืม
หมดสี่พันห้า แล้วก็แม่ไปเบิกมาหมื่นหนึ่งค่าทำเอ
อ๋อแต่
ติดลบ
ติดลบไปนิดหน่อย
เอาติดลบไปนิดหน่อยเบิกมาเกิน
สรุปแล้วปีนี้ก็ สังกัดนี่เลยเนาะ สังกัดนี่เลยครับอยู่กับดาบตุงครับมีอะไรปรึกษามีปัญหาปรึกษาเจ้าหน้าที่ครับดาบตุงจัดให้ นอนนี่บ่
นอนบ่
นอนบอกกี่คัน
นอนสองคันกับคันเขียว
เอาแล้วหกล้อทีมอื่นเหรอ
แล้วหกล้อคันอื่นเขากลับบ้าน
กลับบ้านหมดเลยหกล้อนอนสองคัน แล้วไม่ครัว
ไม่มีไม่มีใครนอนก็มีแค่แซมมีแซมกับเซโกะเขานอน
กับทางนี้นอนนอนสามคน อ๋อก็เฝ้าไม่โคให้ทีมอื่นไปเลย
อ่า
โอ้เจ้าอื่นเขากลับนอนบ้านหมดเลย
เออแล้วก็มีตะนวมตะนวมตะนวมมานอนอยู่
อ๋อเจ้าของไม่โค
อืมเจ้าของแมคโครแต่ตะนกเขาจอดทิ้ง
เออแต่
ตะนกนั่นขาประจำอยู่แล้ว
มีคนอยู่แล้วเนาะเขาก็ไม่เป็นไรหรอก
อืมตะนกนั่นไปขุดตรงไหนก็ช่างจอดทิ้งหมด ไม่เคยนอนเฝ้า
<laughs> คันไหนโคไม่สู้นะ
เออสเต็ปทีมงานตะนกจอดทำงานตรงไหนช่างจอดทิ้งตรงนั้น
<laughs> กูทำบาปมันโพดไม่โกไหม
ไม่เคยมีใครนอนเฝ้าอ่ะ
โอ้อันนี้เรายังไม่ถึงไหนเลยครับ เราออกเดินทางจากบ่อมาเจ็ดนาทีแล้วครับ <laughs>
สองชั่วโมงสามเที่ยว
มันไปไวไม่ได้เนาะ
อืม พูดถึงอ่ะถ้าจะไวไวได้อยู่แต่มันเราสงสารรถไง
มันเป็นถนนลูกรังด้วยครับ หัว
แต่ตามโค้งแต่เออแล้ว
เอาแล้วซิมิมแกจอดรถไปไหน
เออ
ซิมิม
อยู่นู่นแหละ
พอแกขึ้นรถมาด้วยเห็นจอดอยู่ตรงไอ้ร้านไอ้ตรง
นั่นแหละ
ร้านต้นไม้บ่
นั่นแหละ
ตรงที่ขายต้นไม้อะทางเข้าข้างเทศบาล
ผู้จัดการเนาะกลัวอะไรไม่มีใครกล้าทิ้งหรอก กินข้าวแกก็ต้องเป็นคนจ่ายตังค์เนาะ
ใช่
จะไม่มา ผู้จัดการเนาะ
<laughs> อ๋อ ซิมิมแกเป็นผู้จัดการทีมของทีมของดาบตุงแล้วใช่ไหม
อ่าแต่ตุงเป็นเท่าแก่เนาะ
แต่ตุงเป็นลูกน้องเซมิมแล้วทุกวันนี้
อ่าเป็นลูกน้อง
<laughs> โอ้ล้อเล่นครับล้อเล่น ดาบตุงทุกวันนี้ให้เซมิมบอกช่วยบริหาร โอ
ไม่ใช่ไม่เป็นผู้บริหาร
้ โหเซมิมได้บริหารทีมงานดาบตุงไปเลยครับ
ตุงแกไม่เคยเล่นแมคโครเนาะแกมีแต่หกล้อเนาะ
ก็เห็นว่าก่อนจะออกเขาก็ปรึกษากับเซมิมนี่แหละ
นั่นแหละ ก็สิเป็นคนดูแล
โอ้พอแต่ว่าโทรหาดาบตุงเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวผมจะไปเก็บสวยอะไรเงี้ยอุ๊บตุงไม่ได้อยู่เลยเข้าไปเลย <laughs> โอ้ยรู้แล้วต้องไปเก็บสวยกับเสียมิมครับแหม ผมมาจากผมเป็นเจ้าหน้าที่นะ แกเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี้
ขึ้นมาเมื่อกี้แหละ
เออ
ขึ้นทำคลิป
แอบถ่ายแอบขโมยถ่ายเราอยู่ในรถอีกต่างหากแต่เรานึกว่าคงไม่มีผู้โดยสารหรอกมั้งวะ ดูอ่ะ
แต่พูดถึงว่าวิ่งอยู่นี่ได้วันสิบสามสิบสี่เที่ยวสิบสามสิบสี่เที่ยวแต่มันก็เหลือวันละพันนะ
อืม
น้ำมันหมดวันละห้าร้อย
แจ่มเลย
มัน save น้ำมันได้มันไม่ค่อยได้เหยียบ
ไปเรื่อยๆพี่ยุ้ย
เออมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย วันหนึ่งหมดห้าร้อยพอดีอ่ะ
อืม
เติมมาห้าร้อย ตกไปอยู่ที่เดิมคืนนะตอน
โอ้เติมเองบ่
อันนี้เติมเองปั๊มตัวเองไง
อ๋อ เติมมาเองทุกวันเลย เอาแล้วตอนเช้าต้องไปเติมคืนบ่
ก็ตอนเย็นไงตอนเย็นเราวิ่งออกไปเติมก็เข้าบ้านอาบน้ำแล้วก็ ลัดมานี่
อ๋อกลับไปบ้านอาบน้ำตอนเย็นเติมน้ำมันไปด้วย
อ่า อ่าเติมน้ำมันไปด้วยแล้วก็มานอนบ่อเช้าแล้วก็วิ่งเลยตอนเย็นเราได้ไปเป่ากองให้เรียบร้อย
โอ้ อ๋อแจ่มแจ่มแจ่มเลย
เช้ามาก็เช็ครถเช็คอะไรก็ รอคนขับแมคโครมาก็ตักเลย
โอ้ โอ้สงสัยไม่กินข้าวเที่ยงแล้วมั้งตอนนี้ มีขนมปังตุนไว้เลย
ในกระติกของน้ำเย็น
โอ้โห ใช่คันนี้ไหมของตาตาอะไรนะ ตะเชียนเออแกชื่ออะไรตะเชียนบ่
อ่า จะเสียสะท้อเทียน
แกเสียแล้วบ่
เสียแล้วอันนี้ไอ้แม็กซื้อมาต่อ
อ๋อเขาซื้อต่อเลย เขาทำสีหัวใหม่นี่ต่อม
เนี่ยสีเดิม
ทำไม
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้รถเชียนเนี่ยรถสะทอแกยังอยู่ดีเดี๋ย ซื้อมาได้ดีเดี๋ยซื้อถูกเลย
แกเขาซื้อต่อมาเท่าไหร่
ห้าสิบ
อ๋อ ไม่มีคนขับต่อลูกชายแกล่ะ
ขับ
ฮะ
ไม่ไม่มีใครขับไม่มีใครทำ
อ๋อเขาก็เลยขาย
เป็นหนี้เยอะด้วย
เออว่ากันไม่ได้หรอก
ก็ไม่มีใครทำแล้วเนาะลูกเขาก็ไม่ทำแล้วทีนี้หนี้เยอะเขาก็เลยขายให้นี่
อืม ไม่ว่ากันครับของแบบนี้
เสียงอะไรวะแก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 ะมาหัวเสียงที่รองหัว
อ๋อเนี่ยมันก๊อกก๊อกเนี่ย
ดิ้นเมื่อกี้แหละได้ยินเลยมันกระโดด
เนี่ย
อืม
เนี่ยมันก๊อกก๊อกก๊อก น่าจะตัวล็อกหัวแหละมั้ง
ตัวล็อกหัวมันห่างไง
เออมันห่างเวลาช่วงจังหวะมันดิ้นไปชนมันก็ก๊อกก๊อกก๊อกแก๊ก
จะลงไปโยกดูเมื่อกี้มันห่างห่างประมาณนิ้วหนึ่ง ต้องลอง
เอายางกันฝุ่นลองก็ได้
ต้องลอง
สรุปแล้วนะครับต้มหมอผีไม่ได้ไปวิ่งกับป๋าสุนนะครับ ก็อาจจะ เผื่อไม่มีรถเผื่อทางนี้ไม่มีงานช่วงว่างงานก็อาจจะได้โทรให้ไป ช่วงช่วงงานอะไรเงี้ย
อ่าถ้า ถ้าทางนี้ว่างไงถึงได้ไปทางนู้น
ถ้าสมมติทางนู้นไม่มีรถวิ่งหรือว่า ทางนี้หยุดงานก็อาจจะดึงกันไปดึงกันมาช่วยกันนะครับ แต่สรุปแล้วปีนี้สังกัดกับดาบตุงนะครับนี่
ไม่ได้ไปประจำทางนู้นนะเพราะว่าแม่
ต้อมมอพี
แก บอกว่าอยู่ไกลบ้านด้วยไงเวลากลับบ้านกลับอะไรมันเปลืองน้ำมัน
อืม อันนี้ก็ใส่ว่าอยู่ใกล้บ้านเนาะ แต่พูดถึงช่วงนี้มันตรงไหนมันก็พอมีงานวิ่งอยู่เนาะ ทีมงานไหนก็กำลังมีงานครับช่วงนี้ ต่างคนก็ต่างงานอู้อู้อู้ อันนี้รถขายตบ
เสด
เจดีไหน
ใกล้บ้านเดือดตรงญาติพี่น้องตรงนี้แหละ
เขาซื้อใหม่บ่
ซื้อใหม่ซื้อมาก่อนคันนี้ประมาณครึ่งเดือน
โอ้
ซื้อตอนงาน meeting สายแปดช่างเอี่ยวอ่ะ มันไปนั้นแหละวันนั้นแหละไปเอา
เขาเอาอู่ไหนเนี่ย
อูจูเนียร์
จูเนียร์วะ สีเหลืองครับสีเหลือง
เครื่องตัวเดียวกันอะไรตัวเดียวกัน
แค่หัวนายักษ์ใช่ไหมเป็นหัว
อืมเครื่องอะไร
นายักษ์
แต่คัสซีเขารุ่นใหม่กว่าไอ้คัสซีเขาตั้ง เอฟ ซี แปด เจ น่ะ
อันเนี้ย
อืม
แล้วไอ้คันนี้ล่ะ
ไอ้คันนี้ เอฟ ซี หนึ่ง เจ
อ๋อ
คันนี้คัสซีตัวแรก
มันเป็นมันเป็นรุ่นรุ่นแรกๆของฮิโน่ป่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกคาซีนอกมันให้แต่มันไม่ผุมันดีอยู่
เออแต่มันหนามันสวยคัสซีมันสวยแต่ถ้าคัสซีมันเป็นรุ่นใหม่ก็จริงอยู่แต่พูดถึงว่ามันมันก็สวยอยู่แต่ว่ามันก็
อืม
ยังว่าแหล้วเนาะคัสซีข้างนอกเอามามันก็ถ้าเราดูไม่ให้มันผุไม่ให้มันบวมมัน
นั่นแหละมันก็ทนอยู่คาซีนอก แต่มันมันก็ยังน่าจะทนกว่าบางบางทีคาซีไทยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางอันนะแต่บางอันก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะคาซีไทยอ่ะ
ใช่ นานงั้นมัน
อืม
ยิ่งคัสซียูดีอ่ะพวกคัสซียูดีอ่ะนะ
อืมแต่ส่วนมากคนที่เขาซื้อรถเขาก็จะส่วนมากเขาจะมองหาคาซีนอกเป็นส่วนใหญ่ครับ
ใหญ่ด้วย ใช่
อืม
มันทน
ใช่มันเหล็กมันก็ต่างต่างกันเนาะ
คือข้อดีคือเหล็กมันไม่บิดเหมือนพวกคัสซีไทยอ่ะคัสซีไทยถ้าล้มถ้าอะไรมามันคัสซีมันบิดเลยไง
อืม อ๋อ ไปทางไหนนี่ อ้าวพี่เนียวทำไมไปทางนู้นอ่ะ
รถเบาไปร้านปะยางหรือเปล่า ไม่ไม่ไปไหนวะ
หอยจะตรานี่
นี่เทตรงนี้เลย
เมื่อกี้เห็นจอดตรงนี้ไม่ใช่ป่ะ
ก็เนี่ยเทข้างใน
อ๋อ
เนี่ยแกไปเข้าฝั่งโน้นหรือเปล่า รถแกไปไหน รถแกมีปัญหาด้วยมันดัง อะไรไม่รู้หน้าของเก่งใช่แกไปร้านช่าง น่าจะไปร้าน
รถไถใครรถไถดาบตุ้งป่ะ
ตึก
อ่ะแล้วใครขับ
เซม
ไวแซมมาขับรถไถ บอกแซมเลน เขาให้เอาตุนเข้าไปในต้อม
ไม่ได้กลับ
แซมเลนครับแซมเลน
จุบไปวะ
โยกเอาจอจอเลยครับ เฮ้ยจุด
เอากำแพงบ้านเขาซะเนาะ
โอ้โห ยกเอาจ้อๆเลย ดีแต่ดินแข็งครับถ้าดิน หนืดๆก็เรียบร้อยแคบด้วย อ๋อ ตัดผมใหม่ครับไม่ ว่ามันน่าเดช <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับฝันดีราตรีสวัสดิ์จุ๊บๆ